เครดิตผู้แปล โคโระมังงะ
3 เดือนผ่านไป เกิดอะไรขึ้น พวกเรากำลังถูกขนาบข้างด้วยเรือสองลำอยู่ สวัสดีสหายเต๋าทางด้านนั้น อย่าได้ตื่นตระหนกไป พอดีเรือของพวกข้าต้องเดินทางเป็นระยะเวลานานทำให้เกิดการทรุดโทรมกันบ้าง สหายเต๋าทั้งนั้นคงจะไม่ใจร้ายกันเกินไปใช่หรือไม่ มันบ่นอะไรของมันกัน ทางนั้นก็ด้วยเหรอ แล้วทำไมเราต้องอธิบายอะไรสำนักที่อ่อนแออย่างเจ้าฟังด้วย ฮ่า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 น้องชายทางด้านนั้น คนเหล่านี้ก็เดินทางมาไกลเช่นกัน แม้พวกเขาจะอ่อนแอ แต่หากเราไปรังแกพวกเขา มันก็คงไม่สมควรใช่หรือไม่ เรารีบขอโทษพวกเขากันเถอะ สองคนนี้มันกำลังร่วมมือกัน ก็คิดว่าเป็นใครที่แท้ก็สุนัขกำพร้าสองตัวนี่เอง ผู้อาวุโสลู ท่านผู้เฒ่าเราสองพี่น้องตอนนี้ก็อยู่ระดับมนุษย์อมตะขั้นสุดท้ายแล้วเช่นกัน ท่านคิดว่าเราจะกลัวเช่นนั้นหรือ แม้จะอยู่ระดับเดียวกัน แต่พวกเราก็มีถึงสอง ไม่มีทางแพ้กับมันแน่ ชุบ หือ อะ ผ่านมาพันปี สุดท้ายแล้วขยะก็ยังเป็นขยะอยู่วันยังค่ำ แม้ว่าข้าจะเข้าสู่ขอบเขตอมตะขั้นสุดท้ายแล้วก็ตามทีเถอะ ผู้เฒ่ารู้อย่าได้รุนแรงไป พวกเราก็แค่ล้อเล่นกันเพียงเท่านั้นนะ เราไม่ได้พบกันมาหลายปีแล้วนะ ข้าก็อยากจะทำให้บรรยากาศมันดูครื้นเครงขึ้นก็เท่านั้น อย่าได้จริงจังไปเลย ชวิบ เฮ้อ พวกขยะ ตูม อย่าให้ข้าลงมือ เรือลำนี้ถือว่าเป็นคำชดเชยที่พวกเจ้าชนเรือของข้าก็แล้วกัน หาตะแก เป็นแค่ตะแกคิดจะชิงเรือของข้าไปอย่างนั้นหรือ อึก ทำไมจู่ๆก็มีพลังกดทับร่างของข้า อ้า ศิษย์พี่ ชายชราคนนั้นผลักศิษย์พี่ล้มโดยที่ไม่ได้ขยับตัวเลยสักนิด ผู้เฒ่ารู้ข้ารู้ข้าทำให้ท่านขุ่นเคือง แต่หวังว่าท่านจะใจกว้างพออภัยให้กับข้าด้วย เชิญรับเรือไปเลยข้าจะนำน้องของข้ามาเพื่อขอโทษท่านเอง สุดยอดไปเลย ปราบผู้เป็นอมตะทั้งสองได้อย่างง่ายดายทั้งๆที่อีกฝ่ายก็อยู่ขั้นมนุษย์อมตะระดับสุดท้ายเช่นเดียวกัน ผู้อาวุโสลูท่านช่างยอดเยี่ยมยิ่งนักจู่ๆก็ได้เรือลำใหญ่ขนาดนี้มา ไม่ขนาดนั้นหรอกด้วยความสามารถเช่นเจ้าไม่ช้าก็เร็วก็กำจัดพวกขยะเช่นนั้น ก็เหมือนกับการเชือดไก่เชือดเป็ดนั่นแหละ ทั้งเจ้ายังมีความสามารถที่แซงข้าไปได้อีกด้วย ผู้อาวุโสก็ยกย่องข้าเกินไป เช่นนั้นต้องรบกวนท่านผู้อาวุโสปกป้องเหล่าศิษย์ที่จะได้ฝึกฝนกันต่อ อะไร พรุ่งนี้คือวันที่ดินแดนต้องห้ามจะเปิดแล้ว ฮะ อะไรนะ พรุ่งนี้แล้ว เช้าของวันพรุ่งนี้เมื่อใดที่แสงตะวันสาดส่องลงมายังดินแดนต้องห้าม เมื่อนั้นจะเป็นเวลาที่ดีที่สุดที่พวกเจ้าจะเข้าไป หลังจากที่ดินแดนต้องห้ามเปิดตัวขึ้นภายในนั้น ทุกที่อันตรายทั้งหมด มีเพียงผู้ที่เข้าไปในดินแดนต้องห้ามเท่านั้นที่จะรับรู้ถึงความผันผวนภายใน คนภายนอกไม่มีสิทธิ์เข้าไปแทรกแซงได้ ดังนั้นหลังจากที่เข้าไปด้านในแล้ว สิ่งแรกที่พวกเจ้าต้องทำก็คือ การค้นหาเหล่าสหายของตน เพราะมีครั้งหนึ่งภายในนั้นหลังจากที่อสูรได้ฆ่าผู้บ่มเพาะแล้ว พวกมันก็จะเปลี่ยนรูปลักษณ์เพื่อดักจับสหายของผู้ที่ตนสังหารไป ทั้งยังมีผู้คนจากสำนักอื่นอีก พวกเจ้าทุกคนต้องระวังตัวกันให้ดีด้วย นี่ รับไปซะ นี่คือแผนที่คร่าวๆของดินแดนต้องห้าม แต่ละคนจงนำไปคัดลอกไว้อย่างละหนึ่งฉบับ ตำแหน่งที่เป็นจุดสีแดงนั่นคือพื้นที่อันตราย พื้นที่สีเขียวคือจุดปลอดภัย และจุดสีทองคือจุดที่มีซากโบราณตามธรรมชาติ ซึ่งอาจมีความลับหรือโชคชะตาบางอย่างของพวกเจ้าอยู่ก็ได้ หากเจ้าไม่หาสมบัติภายในดินแดนต้องห้ามได้ พวกเจ้าสามารถไปที่จุดสีทอง เพื่อค้นหาหยดเหลวกลั่นวิญญาณได้ จงจำไว้ว่ามีสมบัติจากสวรรค์และโลกา ที่สามารถทำให้เกิดความผันผวนของพื้นที่ภายในนั้นได้ ดังนั้น อย่าได้ใช้ล่ะ ความผันผวนเริ่มคลายตัว กฎทุกอย่างของพื้นที่ต้องห้ามจะหายไป ทุกคนต้องระวังตัวด้วย ขอรับท่านผู้อาวุโส ดินแดนต้องห้าม ทุกคนระวังตัวด้วย ถ้าหากจะตามหาสิ่งที่อาจารย์พูดถึง มันน่าจะอยู่ในพื้นที่สีทองนี่ ว่าแต่ว่าสิ่งที่มันจำเป็นสำหรับข้าคือสิ่งใดกัน ศิษย์น้องไม่คิดว่าคนแรกที่ข้าพบจะเป็นเจ้า หลังจากที่ผู้อาวุโสลู่ปล่อยพวกเราเข้ามาดินแดนต้องห้าม ข้าก็รีบค้นหาเจ้าให้เร็วที่สุด เพื่อความปลอดภัยของเจ้าเลยนะ ข้ากำลังคิดอยู่เลยว่าจะตามหาเจ้าอย่างไรดี เดี๋ยว ขอรหัสด้วย เอ๊ะ ข้าลืมนะ รหัสที่ว่าไม่ใช่คำพูดเฉพาะหรืออะไรเลย หลังจากที่ทุกคนคุยกันแล้ว พวกเราก็ตัดสินใจที่จะใช้ป้ายสำนักหูติ้งเพื่อพิสูจน์ตัวตนกัน ถ้าอีกฝ่ายกำลังคิดหาคำพูดหรือแกล้งทำเป็นไม่รู้นั่นจะคือศัตรูทันที เป็นอะไรของเจ้าทำไมยืนห่างแบบนั้น ช่างเถอะ ข้าจะไม่พูดถึงก็แล้วกัน อยากจะดื่มด้วยกันหน่อยไหม ดื่มเหล้า หากเจ้าต้องการสังหารข้าในที่ตอนที่ข้าเมาแล้วไม่ได้สติล่ะ ยังจะยืนโง่อยู่ตรงนั้นอีกจะไม่ดื่มกับข้าจริงๆหรือ ถ้าไม่ดื่มข้าจะดื่มเองแล้วนะ ทั้งท่าทีและแววตานี่มันศิษย์พี่จริงๆหรือ ศิษย์พี่ข้าว่าอย่าดื่มเลย ดินแดนต้องห้ามนั้นอันตรายมาก หากท่านเมา แล้วได้พบกับศิษย์จากสำนักอื่น เมื่อนั้นท่านต้องมีปัญหาแน่ เมา ในชีวิตนี้ข้าไม่เคยเมาแม้แต่ครั้งเดียว หรือเจ้าลืมเรื่องเมื่อวันที่เราดื่มด้วยกันไปแล้วงั้นหรือ จำได้สิ จำได้ ใช่ นิสัยแบบนี้นอกจากศิษย์พี่แล้วจะเป็นใครไปได้อีก กี่โหลละนะ เอ๊ะ ศิษย์พี่ท่านหยุดดื่มได้แล้ว อย่านะเอาคืนมาหลินเสวียนข้าเกลียดเจ้า เอ๋ ได้โปรด เอาคืนมาให้ข้าเถอะนะ ศิษย์พี่วิธีนี้ใช้กับข้าไม่ได้ผลหรอก นี่ก็เพื่อความปลอดภัยของพวกเรา เจ้าคนสารเลวแค่ดื่มเองนะ อะ ข้าไม่สนใจเจ้าแล้ว อะระวัง อีกแล้ว เอาอีกแล้วเหรอ นุ่มจัง ศิษย์พี่ หากท่านยังเอาแต่ใจตัวเองอยู่ อย่าโทษที่ศิษย์น้องจะทนการยั่วยวนของท่านไม่ได้ แล้วลงมือทำสิ่งที่ไม่สมควรไปนะขอรับ ไม่เอานะข้าได้ยินมาว่า เจ้ากับผู้อาวุโสลี่หลับนอนด้วยกันมาแล้วไม่ใช่หรอ เช่นนั้นหากข้าหลับนอนกับเจ้ามันก็ไม่ต่างกับผู้อาวุโสลี่ไม่ใช่หรือไง ไม่เห็นจะเกิดเรื่องดีๆแบบนั้นขึ้นเสียหน่อย แต่ช่างเถอะ เรื่องนั้นข้าจะเป็นเด็กดีตอบแทนนางก็เพียงพอแล้ว ศิษย์พี่ท่านจะนอนต่อไม่ได้นะ ผู้อาวุโสลี่กิ๊ก จบแล้ว หากนางหลับแบบนี้นางไม่ตื่นง่ายๆแน่ หากข้ารู้จะเป็นแบบนี้ข้าควรจะหลบซ่อนทันทีเมื่อพบนางจะดีกว่า ศิษย์น้องข้างหน้าเหมือนจะมีผู้ฝึกตนอยู่ด้วยท่าทางจะได้รับบาดเจ็บภายในสินะ ข้าก็คิดเช่นนั้น หากเราเคลื่อนไหวตอนนี้ข้าว่าเราจัดการพวกมันได้แน่ ดี วันนี้เป็นวันโชคเป็นโชคร้ายของพวกมันแล้ว ที่ดันมาพบกับเรา มีลมหายใจมาจากทางนั้นเร็วมาก ลมหายใจของสองคนนี้ดุร้ายไม่เหมือนกับศิษย์จากสำนักของเรา ยิ่งไปกว่านั้นพลังบ่มเพาะของสองคนนี้ยังอยู่เหนือจากข้ามาก ไม่ง่ายเลยที่จะจัดการพวกมันได้ จบตอน 33-34 ฝากกดไลค์และฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ